สวัสดีผู้เข้าทดสอบสัมภาษณ์ทุกท่านค่ะ อันดับแรกดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ผ่านการทดสอบด่านแรกของบริษัท Action Project บริษัทสื่ออันดับหนึ่งของภาคเหนือของเรา จนเข้ามาถึงรอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้ได้ การสอบของเราในรอบนี้จะมีทั้งหมด2หัวข้อ 1. คือการสัมภาษณ์กับผู้บริหารของเรา และ 2 คือการตรวจเลือดค่ะ
ขอโทษนะครับ ทำไมต้องตรวจเลือดด้วยครับ นี่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ
เนื่องจากบริษัทของเราเป็นองค์กรใหญ่ เราจำเป็นต้องมีข้อมูลด้านสุขภาพของพนักงานทุกคนอย่างละเอียดค่ะ
งั้น รอถ้าเราได้เป็นพนักงานก่อน ค่อยตรวจเลือดก็ได้นี่ครับ
ทางเราไม่มีเวลามากขนาดนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยต้องนำผลตรวจเลือดมาประกอบการพิจารณาด้วย
แต่
นี่คุณจะโวยวายอะไรนักหนาเนี่ยบริษัทเขาก็ตั้งใหญ่โตเขาก็มีวิธีคัดเลือกในแบบของเขาดิ คุณกลัวอะไรอ่ะ หรือว่าเลือดคุณไม่ปกติอ่ะ
หรือว่าคุณจะเป็น โรค
ถ้าไม่ได้รับการตรวจเลือดเนี่ย ทางเราจะถือว่าผู้สมัครสละสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะคะ ยังไงคะ จะตรวจไหม
ก็ได้ครับ ตรวจก็ได้ครับ
งั้นเชิญคุณจตุรวิทย์ตรวจคนแรกเลยค่ะ
ได้เลยครับ
คนต่อไปคุณสงกรานต์เชิญค่ะ คุณสรศักดิ์ เชิญค่ะ คุณจตุรวิทย์ผ่านนะคะ คุณสงกรานต์ผ่านค่ะ
แจ๋วไปเลย
คุณจตุรวิทย์คะคุณสงกรานต์คะมาดูนี่หน่อยค่ะ
ก็ว่าเลยทำไมกลัวจัง
น่าขยะแขยง
แล้วแบบนี้ยังกล้ามาสมัครงานอีกหน้าตาก็ดี ดิฉันต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะคุณสรศักดิ์ ความจริงเนี่ยคุณสมบัติของคุณก็เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ของเรามากๆแต่เนื่องจากผลการตรวจเลือดของคุณมันออกมาเป็นบวก เราคงไม่สามารถรับคุณเข้าทำงานได้จริงๆอะค่ะ
เป็นไงบ้างมึง สัมภาษณ์บริษัทสื่ออันดับหนึ่งของภาค แต่คนเก่งๆอย่างมึงอ่ะ คงผ่านฉลุยอยู่แล้วว่ะ
ผลเลือดกูไม่ผ่านว่ะ
ฮะ มึงหมายความว่าไง ผลเลือดอะไร
คือบริษัท เขาให้ตรวจเลือด มันเป็นกฎเกณฑ์ที่เขาจะรับเข้าทำงานนะ มึงก็รู้นี่ ว่าผลเลือดกูมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผลเลือดเกี่ยวอะไรกับการทำงานด้วยวะ แล้วมึงได้บอกเขาหรือเปล่า ว่ามึงได้มาจากแม่ มึงไม่ได้เลือก
เขาไม่สนใจที่มาของมันหรอก เขาสนใจแค่ผลลัพธ์อะ
งั้นเอางี้ไหม มึงมาทำงานบริษัทกู ถึงมันจะไม่ตรงกับสายงานที่มึงอยากได้ แต่อย่างน้อยมึงก็มีงานทำนะเว้ย
ไม่เป็นไรมึง ขอบใจมึงมากเลยนะ แต่กูอยากจะพิสูจน์ ว่าถึงแม้ว่าผลเลือดกูมันจะเป็นยังไง แต่ความสามารถของกู มันก็เป็นของจริงอยู่แล้ว แค่นี้ก่อนนะเว้ย สวัสดีครับ ผมมาสัมภาษณ์งานครับ นี่เรซูเม่ของผมครับ
สวัสดีค่ะ ฉันแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ครับ ผมชื่อแน็กนะครับ นายสรศักดิ์พรหมละอางวัน ตอนนี้อายุ 28 ปีครับ จบจากมหาลัยเชียงใหม่ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คณะนิเทศศาสตร์ สาขาการผลิตสื่อดิจิทัลครับ
ก่อนที่เราจะรับใครเข้าทำงานเนี่ย จะต้องมีการทดลองงานอยู่7 วันนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ได้ครับ ผมไม่ติดปัญหาอะไรเลยครับ แต่ว่า ผลเลือดผมมีปัญหาครับ
หมายความว่ายังไงคะ เลือดมีปัญหา
คือแม่ของผม ติดเชื้อ HIV ตอนที่กำลังตั้งท้องผม ผมก็เลยได้รับเชื้อมาจากแม่ครับ
ก็หมายความว่า คุณได้รับเชื้อตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะ และคุณเองก็รู้ดีว่าจะต้องรับมือกับเชื้อนี้ยังไง ถูกไหมคะ
ใช่ครับ ผมอยู่กับมันมาตั้งแต่เกิด ผมรู้วิธีรับมือกับมันว่าผมจะต้องจัดการยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ ทางบริษัทเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ทางบริษัทของเราเนี่ย ดูที่ความประพฤติแล้วก็ความสามารถในการทำงานค่ะ เรื่องอื่นเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กน้อยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ พรุ่งนี้ คุณมาทดลองงานได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วน part นี้นะครับคุณเมยคือผม create ให้มันเป็นแบบนี้ครับผมคิดว่ามันน่าจะแปลกใหม่สำหรับบริษัทเราครับ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะคุณแน็ก storyboard ส่วนนี้ก็ดีค่ะ ฉันขอชื่นชมเลยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
งั้นเดี๋ยวขอเชิญคุณแน็กไปพบฉันที่ห้องหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยครับ คุณเมยเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณแน็ก คุณผ่านการทดลองงานค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทของฉันนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณเมย ขอโทษนะครับผมขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ใช่เบอร์คุณสรศักดิ์หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วครับ
ติดต่อมาจากบริษัทแอคชั่นนะคะ จากการพิจารณาใบสมัครของคุณสรศักดิ์อีกครั้งแล้วเนี่ย ทางบริษัทเรารู้สึกเสียดายคุณสมบัติของคุณมากเลยอะค่ะ ทางผู้บริหารจึงมีมติยกเลิกการใช้ผลเลือดเป็นเกณฑ์การคัดเลือกอะค่ะ แล้วก็อยากเชิญคุณสรศักดิ์มาทดลองงานกับบริษัทเราอีกครั้งค่ะ
ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ผมคงต้องปฏิเสธครับ เพราะว่าตอนนี้ ผมเจอบริษัทที่เหมาะสมกับผมแล้วครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ร่ำรวย เหมือนกับคนที่ทำงานบริษัทยักษ์ใหญ่ แต่ผมก็มีความสุข แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ ที่ผมสามารถยืนหยัด ด้วยความสามารถของตัวเองได้ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับ ขอบคุณคุณเมยมากเลยนะครับ ที่ให้โอกาสผม
ค่ะ
ActionProject.